ตื่นเจ๊ามาเจ้า สวัสดีทุกๆ คนเจ้า ต๋อนนี้ป้าหวานก็อยู่คอกงัวเนาะ มาดูไอ้งัวน้อยตี้หายตะคืนนี้เจ้า กู้นี่ละเจ้า คนเลี้ยงงัวเนาะ เปิ้นก็เลิกงานเนาะ 5 โมง บอกว่า ป้าลุง ผมเอางัวเข้าคอกแล้ว แต่ทีนี้งัวยังเหลือตั๋วนึ่งเน่อ มันบ่เข้าคอก งัวแม่ลูกน้อย ลูกมันไปซ่อนไปหลบอยู่ไหนบ่ฮู้ โอ้ ก็ 5 โมง บ่าเดี่ยวนี้มันหน้าหนาวเนาะ ป้าหวานก็ออกไปเซาะงัวกั๋นเต๊อะเน่อ แม่ก็โม่โม่โม่อยู่หน้าคอก ทีนี้ป้าก็เซาะไปเซาะมาก็เอาละ เวลาก็ค่ำมืดไปติ๊กๆ อย่างเงี้ยจะได้นะ ไฟฉายตวย แบตมือถือตวย ไปส่องผ่องัว ด้วยความอย่างใดอะ สัญชาตญาณแม่ลูกเนาะ แม่ก็ห่วงลูก ว่าลูกจะอยู่ตี้ไหนเนาะ เฮาไปเซาะมันก็ไปตวยเฮา ทีนี้ก็ไปปะใส่ลูกมันเนาะ เฮาก็ไปยับลูกมันได้ ลูกมันฮ้อง ทีนี้แม่มันก็อยู่ไก๋อยู่ มันก็ได้ยินเสียงลูกมัน มันก็วิ่งมาหาเจ้า โอ้ ด้วยความฮัก ฮักลูก ต๋อนนั้นน่ะ หันลูกก็ โอ้ เปิ้นก็มาแล้วเจ้า วิ่งมาหน้าคอกจะมาหาหมู่เจ้า เฮาก็ดีใจ๋เนาะ เออ ลูกงัวจะไปอยู่ไหน ไปนอนไหนเนาะ เฮาจะปะก่อ แม่จะปะลูกก่อ อี้เนาะ ผลสุดท้ายมา โอ้ โล่งอกโล่งใจ๋ ปางัวเข้าคอกแล้ว ก็เข้าคอกก็ประมาณทุ่มนึ่งเนี่ยเจ้า มันก็มืดแล้วนะ นั่นน่ะ มันก็เหนื่อยหน่อยเนาะ ด้วยความฮักงัวเนาะ